ฮัลโหลเธอเช้านี้ก็อาหารเช้าที่ลำปางนะจ๊ะเธอตอนนี้ก็มากินก๋วยจั๊บจ้าเธอนี่จ้าชีวิตสงบที่ลำปางหลังจากที่เธอเมื่อคืนอยู่กับลูกๆหลานๆนะเธอแต่วันนี้เช้านี้จะตื่นมาก็กินนี่เลยจ้าเธอร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องก๋วยจั๊บจ้าเธอฉันเบิ้ลไข่เลยจ้ะและนี่คืออันนี้คือไข่กระทะนะเธออร่อยมากตื่นเช้ามาคนลำปางเขาจะกินกันอย่างเงี้ยเธอง่ายๆเธอก๋วยจั๊บกับไข่กระทะเธอนี่คือคืออาหารที่ฉันกินตั้งแต่เด็กอะเธอแล้วบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อนะเธอร้านนี้เขาอยู่ตรงแบบว่าสถานีรถไฟจ้ะเธอจ๋านี่อร่อยมากแล้วละเสร็จแล้วเธออย่าตกใจนะจ๊ะฉันก็มาจ้ะโรงเรียนเธอนี่คือโรงเรียนที่ฉันเรียนตั้งแต่เด็กแล้วตอนอนุบาลเลยโรงเรียนประชาวิทย์จะเธอจะเป็นโรงเรียนแบบว่าโรงเรียนแบบว่าตั้งแต่ฉันเรียนตอนแบบเธอ กี่ขวบจะประมาณหกเจ็ดขวบอะเธอตั้งแต่เด็กอะเธอ นั่นเธอดูสิตึกยังสวยมากดูโอ้โหตึกสวยมากเธอนี่คือโรงเรียนเก่าฉันนะจ๊ะเธอนี่จ้ะเธอเป็นโรงเรียนจีนนะเธอแบบเพื่อนๆก็แบบว่าตอนนี้ก็ กระจัดกระจายไปหมดแล้วเธอแต่โรงเรียนยังอยู่นะจ๊ะเธอนี่จ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอบ้าย